สวัสดีครับท่านผู้ชมทั้งหลาย คุณภาพดีๆทำได้ไม่ยากนะครับ ถ้ามีความเข้าใจที่ถูกต้อง ความเข้าใจที่สำคัญที่ทำให้เกิดคุณภาพได้ ซึ่งเราเรียกกันว่า QualityRealizationConcept นั้น มีมากมายหลากหลายหัวข้อครับ หัวข้อสำคัญอันแรกเลยนะครับ คือความเข้าใจในเรื่องของคุณภาพคืออะไร เวลาที่ถามถึงว่าคุณภาพคืออะไรมีคนจำนวนมากเลยครับ ที่ตอบออกมาว่าคุณภาพคือความพึงพอใจของลูกค้า ซึ่งไม่น่าจะใช่ครับ เพราะความพึงพอใจเป็นผลของคุณภาพ คุณภาพสร้างความพึงพอใจให้ลูกค้าได้จริง แต่สิ่งที่สร้างความพึงพอใจให้ลูกค้าได้ที่ไม่ใช่คุณภาพก็มี ดังนั้นคุณภาพคืออะไรล่ะหรือ คุณภาพคือลักษณะดีๆ คุณภาพของแก้วคือลักษณะของแก้ว คุณภาพของกระดาษคือลักษณะของกระดาษ คุณภาพของน้ำคือลักษณะของน้ำ สิ่งใดก็ตามจะเรียกได้ว่ามีคุณภาพ สิ่งนั้นต้องไม่มีข้อบกพร่อง ข้อบกพร่องไม่ใช่ลักษณะที่ดีๆ สิ่งใดก็ตามจะเรียกได้ว่ามีคุณภาพ สิ่งนั้นไม่เกิดจากความผิดพลาด เพราะการกระทำที่ผิดพลาดนั้นไม่สร้างลักษณะดีๆได้หรอกครับ สิ่งใดก็ตามจะเรียกได้ว่ามีคุณภาพ สิ่งนั้นต้องไม่สร้างปัญหายุ่งยาก แต่ถึงแม้กระบวนการจะไม่เกิดความผิดพลาด หาข้อบกพร่องก็ไม่เจอ และไม่สร้างปัญหายุ่งยากใดๆ ก็ยังไม่ใช่คุณภาพหรอกครับ เพราะเป็นเพียงแค่ปกติเท่านั้น ถ้าเช่นนั้นคุณภาพคืออะไรล่ะหรือ คุณภาพคือลักษณะดีๆ คุณภาพของสิ่งใดคือลักษณะดีๆของสิ่งนั้นที่มีอยู่จริง ซึ่งทำให้คนทั้งหลายเกิดความรู้สึกได้3ประการ คือความรู้สึกยอมรับ ความรู้สึกอยากได้ และความรู้สึกชื่นชมเมื่อได้รับ คุณภาพดีๆนะทำได้ไม่ยากนะครับ ถ้ามีความเข้าใจที่ถูกต้อง โปรดติดตามชุดความเข้าใจสำคัญที่เป็น QualityRealizationConcept ตอนต่อไป ถ้ามีคำถามเชิญสอบถามได้ที่หน้า Facebook หรือส่งคำถามมาที่ qualityman@gmail.com หรือที่ LINE ID 12091954 สวัสดีครับ